สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ค่ะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a card ใน topic ที่ว่าแฟนใหม่เขาคือใครกันค่ะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง หรือกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Eight of Wands ค่ะ และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น The Empress ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ จะเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือชาวราศีพฤษภก็มีโอกาสนะคะ เป็นคนมี passion ค่ะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงนะคะ อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นจริงใจนะคะ อยู่ด้วยแล้ว happy ค่ะ เรียนรู้พัฒนาศักยภาพซึ่งกันและกันนะคะ อยู่ร่วมกันแล้วก็เจริญค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Nine of Pentacles และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น The Hierophant ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะ จะเป็นพฤษภกันมังกรได้นะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถค่ะ แล้วก็มีความสุขในตัวเองนะคะ อยู่ร่วมกันแล้วก็ยิ่งเติมเต็มความสุข อยู่กับเขาแล้วเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เหมือนมีคนที่คอย guideline ให้เรานะคะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool นะคะ The Star นะคะ และอีกอันนึงเนี่ยเป็นตัวของเอ่อ Six of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ มีโอกาสเป็นชาวราศีกุมค่อนข้างมาก หรือว่าจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็มีโอกาสมากๆเลยค่ะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่รักอิสระนะคะ ไม่ได้ชอบความผูกพันมากนะคะ แต่คนเป็นคนที่จริงใจไม่ได้มาหลอกลวงกันนะ Six of Cups บ่งบอกว่าบางครั้งอะค่ะอาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนเก่าคนในวงสังคมเก่าๆ หรือแฟนเก่ากลับมาในแพ็กเกจใหม่ก็มีโอกาสนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ